ว จอมอเนื้อทอง เขียนใส่ซองสดสีฟ้า พี่คลึมอุรา ลืมข้าวปลาไม่แลเลี้ยว หายเหนื่อยหายเพลีย อ่านเสีย10 กว่าเที่ยว นั่งยิ้มคนเดียว ใจเลี้ยวถึงโฉมตรู เสียงปืนลั่นปัง ตื่นผวังค์คลำหัวอก คว้า M16 หลบเข้ารกเตรียมต่อสู้ กลำหลวงพ่อองค์น้อย คล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายก็สู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนที่อยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้ารอยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอเผลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที คุณเริงฤทธิ์นะครับ คุณน้อยติดมาด้วย บิ๊กภูเวียงครับเข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็คุณ อนุกันหรือเปล่า <laughs> อ่านผิดก็ขอประทานอภัยครับ ไปอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนะ พ่อลูบๆคำๆพ่อเดาๆไปเนี่ยละ เสียงปืนลั่นปัง ตื่นผวังค์คลำหัวอก คว้า M16 หลบเข้ารกเตรียมต่อสู้ กำหลวงพ่อองค์น้อย คล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายก็สู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนที่อยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้ารอยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอเผลอก็ไม่ ได้ หูตาไม่ไหว